ยี่สิบหก วัน Nintendo Switch สอง วางจำหน่าย หน้าจอที่ใหญ่ขึ้นจนทุกคนต้องอยากได้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มานับถอยหลังกันต่อนะครับ ตัววันเวลาก็สั้นลงมาเรื่อยๆ วันนี้ก็เข้าสู่ ยี่สิบหก วันแล้วนะครับ กับการวางจำหน่าย Nintendo Switch สอง นะครับ ซึ่งผมเองก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องเกมเมอร์นะครับ ที่รับชมในช่วง รายการสุดพิเศษตัวนี้นะครับ ที่จะนับเขาดาวกันไปเรื่อยๆ จนถึงวันวางจำหน่ายนะครับ ก็ต้องยกนิ้วให้เลยว่าคุณคือแฟนพันธุ์แท้ของทางฝั่งปูนินอย่างแน่แท้นะครับ หรืออาจจะเป็นเพื่อนๆ คนที่เข้ามาติดตามรับชมในตัวคลิป aconztv แทบประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมาไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวประเด็นสั้นๆหน่อยละกันนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่าตัว Nintendo Switch สอง นั้นบางคนก็บอกว่าไม่แทบจะไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวสเปค หรือว่าในเรื่องของตัวหน้าตามากไปสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกว่าไม่ได้มีความแตกต่างจากตัวรุ่นแรกๆนะครับ อย่างชัดเจนอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่สำหรับบางคนก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่บางส่วนก็สามารถที่จะเป็นแรงโน้มน้าว หรือว่าแรงจูงใจในการที่จะซื้อเจ้าตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดของทางฝั่งปูนินกับ Nintendo Switch สอง ได้เช่นกันนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของตัวประเด็นที่ผมเอามาพูดวันนี้ก็คือในเรื่องของตัวขนาดหน้าจอ Panel นะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่เล่นตัวเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ตั้งแต่ในรุ่นโมเดลแรกนะครับ อย่างเช่นผมในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ กับตัวขนาดหน้าจอ Panel ความกว้างอยู่เพียงแค่ประมาณ หกจุดสอง นิ้วนะครับ โอ้โห ถามว่าเล็กไหม เล็กมากแล้วนะครับ ในตอนนั้นนะครับ หน้าจอไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่เลยใช่ไหมครับ แต่พอมาเป็นตัวรุ่นอัปเกรดนะครับ ที่เป็นตัวหน้าจอ Panel แบบ โอ แอล อี ดี นะครับ ก็จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ ประมาณ เจ็ด นิ้ว ก็ถือว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิม เกือบๆจะ หนึ่ง นิ้วใช่ไหมครับ แต่พอมาตัว Nintendo Switch สอง นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆได้รับทราบกันไปแล้วนะครับ ว่าตัวหน้าจอ Panel นั้นก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ในระดับเกือบๆจะ แปด นิ้วเลยทีเดียวนะครับ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว ถ้าตีปัดไปเลยก็ประมาณ แปด นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีขนาดหน้าจอค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วนะครับ เพราะถ้าหากใหญ่กว่านี้ก็อาจจะทำให้การพกพานั้นดูแล้วไม่ค่อยจะสะดวกมากสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้ามองเลยว่าความกว้างของตัวหน้าจอนะครับ ประมาณนี้ใครที่อยู่ในสายเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ พี ซี Handheld ก็จะรู้นะครับว่าหน้าจอประมาณ แปด นิ้วนี้แหละกำลังดีเลยนะครับ กับการเล่นตัวเกมในยุคปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเหล่าลุงหนวดทั้งหลายที่สายตาเริ่มที่จะไม่ค่อยดีนะครับอมองตัวเล็กๆไม่ค่อยได้นะครับ พอเป็นมันเป็นพอมาเป็นตัวหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ก็ทำให้ตัวประสบการณ์ในการเล่นเกมนั้นรับรองว่าตื่นตาเร้าใจและก็มีความสนุกมากขึ้นกว่าการเล่นบนตัวหน้าจอที่มีขนาดเล็ก กว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกคนตัดสินใจที่จะซื้อตัว Nintendo Switch สอง นะครับ ถึงแม้ตัวหน้าจอ Panel ตัว Switch สอง นะครับ จะไม่ใช่เป็นหน้าจอแบบชนิด โอ แอล อี ดี นะครับ แต่ก็เชื่อเลยนะครับว่าทาง Nintendo เองจะต้องให้ทาง Supplier นะครับ คนที่มีหน้าที่ในการดูแลชิ้นส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ จะต้องทำการ custom นะครับ หรือว่าทำการ calibrate ของเจ้าตัวหน้าจอ Panel ของตัว Nintendo Switch สอง นั้นให้มีความคมชัดหรือว่ามีสีสันที่ดูแล้วสดใสจัดจ้านในแบบที่ทาง Nintendo Switch สอง เขาต้องการอย่างแน่นอนนะครับ ผมเชื่อเลยว่าถึงแม้จะไม่ได้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ หน้าจอก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนนะครับ กับในเรื่องของตัวความคมชัด หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเม็ดสีนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันกับวันวางจำหน่าย Nintendo Switch สอง ในเดือนหน้านะครับ ที่ผมเชื่อเลยว่าทุกคนอาจจะยังมีตัว Nintendo Switch โอ แอล อี ดี อยู่นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของตัว Nintendo Switch สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาจจะมีการเอามานั่งเปรียบเทียบกันดูว่า หน้าจอมันมีความแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ กับการเล่นตัวเกมเกมเดียวกันอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลนะครับที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆกันในเรื่องของตัวประเด็นหน้าจอ ขนาดของตัวหน้าจอ Nintendo Switch สอง นะครับ ที่มันอาจจะทำให้พี่น้องเกมเมอร์ทุกคน ต้องซื้อ สวัสดีครับ